สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาทดสอบก่อนส่งนะครับ ปืนสั้นอัดแก๊ส2ตัวนะครับ แล้วก็ปืนอัดลม2ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเนื้องานกันทีละตัวนะครับ อันนี้นะครับเป็นปืนสั้นอัดแก๊สนะครับ ตัวนี้เป็นงาน WE นะครับ เป็น Glock 18 นะครับ นี่นะครับ มีลูกค้าสั่งไว้เรียบร้อยนะครับ ให้ดูเนื้องานครับสำหรับท่านที่ไม่ทันนะครับ ดูเนื้องานสวยๆนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ เดี๋ยวจะใส่กระสุนไปเลยนะครับ แล้วก็เราจะทดสอบก่อนส่งพร้อมกันทั้งหมด 4 ตัวเลยนะครับ สำหรับ Glock 18 เราจะใส่กระสุนเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะยิงทั้งหมด 2 ระบบนะครับ ทั้ง semi แล้วก็ full auto นะครับ ใส่ไปประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับตัวนี้นะครับเป็น Golden Eagle นะครับ 1911 นะครับ ตัวนี้ก็ขายไปเรียบร้อยละ นี่นะครับ สภาพสวยๆเลย ช่วงนี้ก็พอมีมือสองเข้ามาบ้างนะครับ ก็จริงก็เข้ามาแทบทุกวันเลย แต่ว่าอาจจะ มีหลายรุ่นบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบแล้วแต่กันไปนะครับอันนี้กระสุนใส่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาเติมแก๊สที่หลังเนาะ ส่วนกระบอกนี้เป็นปืนอัดลมนะครับ ตัวนี้เป็น C10A นะครับ เป็นปืนอัดลมที่แรงมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น body เหล็ก zinc alloy นะครับ magazine ก็เป็นเหล็กครับ มีช่องคัดปลอกนะครับ มีนกนะครับ ก็ยิงได้แรงเหมือนกันนะครับตัวนี้ อีกสัก 4-5 นัดนะครับ 6 นัดเลย ต่อมานะครับจะเป็น Glock 19 นะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัว G15 นะครับ ตัวนี้นี่เป็นงานค่อนข้าง เนียนนะครับ แล้วค่อนข้างสวยเป็นทรง Glock 19 นะครับ body นะครับเป็นเหล็ก zinc alloy เหมือนกัน แล้วก็ magazine ก็เป็นเหล็ก zinc alloy นะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างหนักครับ งานดีงานละเอียดนะครับ ตัวนี้ 5 นัดแล้วกันเนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูเนื้องานกันเดี๋ยวเรามายิงทดสอบกันนะครับ จะไปทีละตัวเลยนะครับ ขอเป็นปืนอัดลมก่อนแล้วกันนะครับ 5 นัดนะครับสำหรับ G15 นะครับ ชักยิงทีละนัดนะครับ เรียบร้อยนะครับ 5 นัด ในลูกหมดสไลด์ไม่ค้างนะครับ ต่อมานะครับเป็น C10 <coughs> นะครับ กระสุนอยู่ที่ 6 นัดนะครับ โอเคหมดละ นี่นะครับ ข้อสังเกตนะครับ เวลาที่ลูกค้านะครับได้ปืนอัดลมไปนะครับ แล้วตัวแมกกาซีนมีรอยเนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะครับ เวลาทดสอบเนี่ย ทางร้านอ่ะใส่แมกกาซีนไปเนาะแล้วตรง body ที่มันเป็นเหล็กเนี่ยมาทำให้ขูดแมกกาซีนได้นะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับนี่แจ้งให้ทราบไว้ก่อนนะครับ ต่อมาเป็น ตัว 1911 นะครับ เดี๋ยวมาเติมแก๊สให้ดูก่อนนะครับ แก๊สไม่รั่วไม่ซึมนะครับ กระสุนประมาณนี้ 7 นัดนะครับ ตัวนี้ ลูกหมดสไลด์ไม่ค้างนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับเป็นกล็อก 18 นะครับ กระสุนประมาณนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ แต่เราจะยิงทั้ง2ระบบให้ดูกันนะครับ โอเค แก๊สไม่รั่วไม่ซึมนะครับ นี่นะครับกล็อก 18เป็นเซมิก่อนนะครับ เวลาใส่พยายามกดให้แน่นๆเลยนะครับ ตัวแมกกาซีน นี่ครับตบให้แน่นไปเลย5 นัดนะครับแล้วเป็น full auto นะครับ ลูกหมดนะครับ สไลด์ค้างนะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้ทำการจัดส่งให้นะครับคลิปทดสอบเรียบร้อยนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับ ทั้งมือ1มือ2นะครับปืนอัดลมหรือปืนอัดแก๊สนะครับ ก็ฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องของเราด้วยนะครับสวัสดีลาไปก่อน สวัสดีครับ